สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาดู ธรรมชาติ ที่แสนงดงามนะครับ ครับ อันนี้เขาเรียก เป็นภาษาเขมรว่าละลุนะครับ ซึ่งคำว่าละลุนั้นถ้าแปลเป็นไทยก็แปลว่า ดิน มันดินมันพังดินมันโดนเซาะ แล้วมันทรุดลงไปนะครับ ก็คือมันพังลงอ่ะ มันก็กลายเป็นใช้เป็นภาษาเขมรว่าละลุนะครับ ซึ่ง ถ้าดูแล้วก็ เหมือนแกรนด์แคนยอนของ ต่างประเทศเขานะครับเนี่ยแต่ว่าอันนี้มันเป็นดินนะครับ และเป็นมินิแกรนด์แคนยอนนะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับอยู่ที่ทางลงเขาช่องตะโกนะครับ ทางจะไปตาพระยานะครับ ท่านใดที่เคย ใช้รถใช้ถนนวิ่งผ่านช่องตะโกนะครับ ถ้าลงจากเขามาสักพักหนึ่งก็จะอยู่ทางซ้ายมือนะครับ จริงๆแล้วละลุไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับละลุ ที่เป็น ละลุใหญ่นั่นแหละครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันอยู่ตรงไหน ผมก็ไม่เคยเข้าไปนะครับ แต่อันนี้ก็คือ มินิละลุนะครับ ก็สวยงามนะครับ ถือว่าเป็นแกรนด์แคนยอนมินินะครับ ท่านใดที่ผ่านมา ถนนเส้นนี้ก็แวะดูแวะชมได้นะครับโอ้ มันเป็น ความงดงามของธรรมชาติสร้างสรรค์ขึ้นมานะครับ ดินนะครับเป็นดินที่โดนฝน ชะล้างเซาะลงมา แล้วก็ มันมีบางส่วนที่มันแข็งนะครับ มันแข็งแล้วมันไม่สามารถพังมา มันก็จะ เป็นลายออกมาเหมือนหินเลยครับ สวยงามนะครับ ละลุละลุนะครับ เป็นภาษาเขมรนะครับ ก็แปลอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะครับ ก็สวยงามครับ ก็ถือว่าเป็น ธรรมชาติสร้างสรรค์มาให้คนได้เราได้ดูได้ชมกัน สวยงามนะครับ แวะดูแวะชมได้นะครับ นี่ครับ แล้วตอนนี้ก็ เห็นมีร้านกาแฟนะครับ เปิ่นกาแฟโบราณครับ มาตั้งร้านกาแฟอยู่ตรงนี้นะครับ เอ้าทำไมดินเป็นอย่างนี้ เวลาเราเหยียบแล้วมันลื่นๆนะครับ มันเหมือนกับว่าจะมีโคลนอยู่ข้างใน แปลกว่ะ ครับ สวยงามนะครับ มาดูมาชมได้นะครับ วันนี้ก็ให้ชมเท่านี้ก่อนนะครับ